มาเบิ่งปลาแห้งแม่หมอนเด้อ แม่หมอนตากปลาแห้งพี่น้อง นี่ ตากไว้นี่แหละ มันจั่งสิได้แนมเห็น แนมเห็นพญาแมวเพิ่น <laughs> เพิ่นกะจอบ เพิ่นสิอยากเต้นขึ้นกินอยู่ได้นี่ พญาแมวนะ ต้องเผาเพิ่นอยู่นี่แหละนี่ อยู่ข้างนอกนี่แหละ บ่เผาก็บ่ได้ นี่ก็จะแซ่บบ่ ปลาแห้งนางอ้นเฮ็ด เนื้องามงาม เฮ็ดไว้กินเนาะ หมอนก็ไปตลาดมาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปตลาด ได้หยัง น้ำก้อน เอาไว้กินแต่ละมื้อนะ ซื้อคู่มื้อคู่มื้อ 10,000 กีบ ซื้อมาไว้กินน้ำเย็น ถอกใส่กระติกไว้ก่อนเด้อ ล้างได้ มือตาเมฆจก นี่นะ 10,000 หลายเติบ ใส่กระติกเนี่ย เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อนว่าฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า แดด มื้อนี้แดดได้ มื้อนี้สาธุให้แดดหมดมื้อเด้อ ให้ปลาเขาน้อยแห้ง <laughs> ให้ปลาแห้ง แล้วก็ผักนางตู่ อ้นน้อยเพิ่นสั่ง เพิ่นสิใส่แกงเห็ด เพิ่นไปหาเห็ดกับแม่เพิ่นมา จักจะได้หน่อยหลายจักก็ได้ผักขะแยงกับน้ำยานาง นางอ้นเพิ่นสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ ใส่ผักขะแยง ใส่ผักอีตู่ก็สุดแล้ว แล้วก็ได้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า สิเฮ็ดขนมหมก ให้อ้นน้อยกับแม่จีดเพิ่น เพิ่นว่าซื้อแป้งมาเฮ็ดขนมหมกกิน เพิ่นว่าเฮาสิเป็นคนเฮ็ด จะเป็นคนซื้อ เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยไปซื้อมา สิเฮ็ดขนมหมก มื้อนี้จักหน่อยนี่แหละ เฮ็ดจักหน่อยเดียวนี่ จักหน่อยนี่สิโทรให้เพิ่นมาเฮ็ดนี่ มะพร้าวสีแล้วเรียบร้อย หน่วย 25,000 กีบ ทั้งสีพร้อม นั่น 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 สิขึ้นไปกินปลาคนละนั่น เบิ่ง แมว แมวเหลืองนี่สำคัญเด้อ แมวตัวเหลืองนี่เด้อ โตสิขึ้นไปกินปลาแห้งคนละนั่น
เออเผาเด้อ
ต้องเผาอยู่ในบ่เผาบ่ได้เด้อยู่ในบ่ได้ต้องอยู่ในนอกนี่แหละเอาพัดลมออกมาเด้อบ่ได้เด้ ฮ้อนอยู่นอกนี่ก็คันบ่มีพัดลม ได้นี่
พัดลมก็มีหน่วยเดียวอันนั้นเฮ้ย
ก็ได้สลี
ในอยากผัก
มาให้ลูกให้หลานกินแมวแมวเบิ้งมันจะมาขึ้นอีกแล้วนะ
แต่แอร์ก็เปลือง
เบิ้ง โอ้ยออกมาตีให้หน่อยนะเต้นดงเลยเดี๋ยวนี้
ว่าตัดต่ออีก
กระทั่วต้ม <laughs> แนวกินลิ้น แนวกินลิ้นแม่มอนถั่วต้ม สลีตะเมฆ อันนี้นะ วัฒนีและการไปตลาดตอนเช้าบ่เช้าก็สวยแล้วเที่ยงกลัวเลย มา กินข้าวต้มน้ำกัน ให้แม่จีดเพิ่นมาเฮ็ดขนมมกเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาจะมาตัดตองนะ
ยังไม่ได้ตัดอยู่ว้าตะโอ้ยไป
สบายดีพี่น้อง ตัดแล้วอยู่เฮือนนะมันบ่พอ มันตัดอยู่นี่อีก
ก็อันนี้
งานมันบ่พอ ตัดจากแดด
คนรออีแม่คนรอและคนรออีแม่
ตัดอีก สอง
นั่นแหละ ตัด
ซื้อมาเลยฮะ สามถุง มะพร้าวกับแพงหน่วยเท่าหาพุ่นนะ
คนรออีแม่คนรอคนรออีแม่
หน่วย สีให้พร้อมเท่าหาพัน
ก็แม่นแหละสิพ่อเอาอีกอ่ะ สิเขา
สีให้พร้อมเท่าหาพัน ค่าสีคือสิหน่วย5,000นั่นแหละ
เด็ก
มัดไม้ใส่มีด
เออ
มัดมีดใส่ไม้
เมื่อยไปหาเห็ดกะ
ได้บ่หาเห็ดฮะ
ได้เห็ดได้หาลำเขาได้บอลละดอกสองดอกไปนั่นแหละสองสามดอก
เห็ด เห็ดผึ่งนะ
ไอ้ปวกฮะ
เห็ดปวก
แล้วแต่บอลเขาเอา
ตลาดก็บ่ได้เห็ดลายได้เห็ดปวกอะน้อยเดียว เห็ดปวกจิกน้อยน้อยนะ ดอกน้อยนะ
ที่อีน่ะเอาไปขายมกหนึ่งเข้าหานัดเดียวเนี่ย เอื้อนซื้อกระมกหนึ่ง แก้วให้เกิดนะเบ่เลย สั่งให้เจ้าซื้อให้กู
ได้หาเอาหมัดหนึ่ง สาธุให้แดดเบิดมือเด้อมัน ให้ปลาแห้งตากปลา ลืมเอาเมียนในแอบพิมพ์ก่อน ลืมแล้วก็อันนั้นแล้วจะจับไปถิ่มก็ลืมอันนั้นนะ เอาออกมาแล้วก็
มันก็ตื่นจะนอนเอาหน้าที่แล้ว
ตลาดก่อนเฮ้ยคนนะ เขาเลิกขึ้นมาเลยนะ
โอ้ย12 โมงแล้วบ่เลิกไปไสอะไร
สวยเลย นะสวยแล้วเนาะ เที่ยงเลย
มามามา
บาดแดดก็คือสิบ่มีฝนบาดฝนตกก็คือมันสิบ่แดด
บัดตกก็คือว่าสิตกตลอดเนาะ
อืม
คือสิบ่แดด
เมื่อคืนนี่ก็ตกบางแหงนะ
บัดแดดคือสินี่คือสิแดดมืดมือเบิ่งได้นี่นะ แดดฮ้อนนี่นี่นะ มันเหือหย่อนเหือหยัง นั่นคือลาสุก
นี่วันศุกร์เป็นอย่างนี้ วันศุกร์วันที่ 18
วันศุกร์เลย
19วันเสาร์
เรียกไปช้างแล้วมื้อนี้
20 วันอาทิตย์ หรือวันอาทิตย์ 21วันจันทร์
สองวันอังคาร สามวันพุธ
ไปสี่ประหัส
วันสี่พฤหัส
ก็หาศุกร์ ต้องหาผมบอกเงิน
เจ้าหาพุ่น
ต้องหาผมบ่ได้เงิน
เจ้าหาพุ่นนะ มาเช้าสี่ก็เช้าหานี่แหละ ประมาณนั้นนะ นี่ลอยไปบ่ ทำบ่ลอยไป
117 117กับภาษีเขาตัดภาษีเหลือหลายเขาเด้อ เหลือร้อยนึงเนาะ ตัดไปแล้ว17เนาะ
9% บางเทื่อเขาก็เอาเก้าบางเทื่อเขาก็เอา10บางเดือนมาโซกัน เอา9%เดือนไม่ได้ซื้อกันนะ
บอก หรือว่า แบบได้น้อยแล้วเอาน้อยได้หลายแล้วเอาหลายเหมือนนั้นบอกลักษณะแบบนั้นบอก
จักเลยงานบ่ บ่ฮู้
ขออนุญาตไปนิดนึงก่อน หลายตัดหลายคนน้อยตัดน้อย
ลุงมันไม่มากินมักสลีเนี่ยลุงบ่กินบ่เนี่ย มักสลีถั่วต้มเนี่ยมาไหมลูก นักแม่นะมันกินแล้วมันจะ กัดทิม กินน้อยนึงแล้วก็ทิมแล้วก็ยังมาได้ไหม เมื่อเท่านั้น แต่เมฆนะ ยังห่อนอยู่ได้แต่สลีนี่ก็ได้ เขาต้มมาใหม่ๆ มันอะไรไหม ข้าวต้มสลี
ปะโตทาแป้งงามแล้วบัดนี้
มาเอานี่มา
อร่อยไป
มาเอานี่เอาข้าวโพดนี่อ่ะ เอา เออกินมันเนี่ย <laughs> จอมอยู่ ต้มยำมันห่อนนี่ไปจะกินอยู่
มันเฮ็ดมันเลยว่าอยู่ บ่ได้อีกแล้วนะมันเนาะ เราอยู่นี่
มันแล้ว หมดเท่านี้แล้ว ตัวสองก้อนนี่แล้ว อันนี้ยาเนี่ย เอาแบบจะหั่น เอาตัวต้ม
พ่อเลี้ยงเมืองค่ายเลย
พอดีสำนี่ก็ยังพอแห้งเลย มันบ่รอดแล้วสำนี่ก็ได้
ว่าเฮ็ดน้อยๆมันจะเป็นทุกข์เลี้ยงยากปะข้าเจ้าใหญ่ละ อยากหาอยากได้อีกได้มันใหญ่แล้วมาแง่งอีกได้มันครับเป็นสาวเลยแง่งได้บัดนี้มันใหญ่
พอจะเป็นเบื่อเกิดศาสนากันบ่อยากเอาลูกอีกแล้ว เป็นสัตว์ใจเป็นตัวผู้ก็บ่อยากเป็นตัวเมียเกิดศาสนา บ่มักแล้วผู้หญิงนะ อยากเป็นผู้ชาย ผู้ชายหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเอา เป็นแม่นี่มันถูก ทุกข์กว่าหมู่แล้วคือแม่ พอนี่ไม่จะทุกข์หาเงินเนี่ยใส่มันเท่านั้นเป็นพอ แม่นี่ทุกข์หมดทุกอย่าง เอ้า ถั่วก็อยากกิน กะหรี่ก็อยากกิน แต่แม่เป็นหยังแต่แม่เป็นกระเทยบ่เย้เสียงห้องนี่กีกกีกเลยเสียงแจ๊ะๆ หึ บ่
คลิปบ่ดังเท่าเขาบอกโอโต้แล้ว
<laughs>
โบโต้นี่กิ๊กดังขนาดแล้ว
น้อยๆผสมน้อยได้นั่นน่ะก็ได้โอ้ยเสียงนะ
ก็ทำบอกเลยสั่นไป
ดังแท้ๆได้เอาโตก็ได้
จนแสบเกี่ยวหูไปแล้วมันคือจะครับ
อ่ะ อันนี้แม่แก้ใส่นี่เด้อยึบกินในนี่เด้อ มักกินถั่วต้มได้แต่แม่ มักกินถั่วต้มมักสลีต้ม เอาแม่แก้ให้ กินสลีก็กินถั่วต้มก็กินแม่แก้ให้ กินไม่ใช่ของอีแม่ ของเจ้าก็มี โอ้เก็บใส่เก็บใส่แกะนอกกับทัน เก่งเลยกินนี่
ตอง
ลงเนื้อกบข้างนอกเลยกันกล้วยน้ำคือกันนี่ กบข้างนอกเลยกัน กล้วยน้ำคือกันนะตัดเอาโลด งามเนาะ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อไปตลาดมาซื้อถั่วต้มจะดีมาให้ร้านกิน โอเคบาย